ในขณะที่มาจนถึงที่นี่ แม่เปิดปัญญาให้เจ้าขนาดนี้ เจ้าก็ยังโง่อยู่อย่างนี้
ถ้าแม่เอาเขาไปเกิด หนูก็น่าสงสาร เขาก็น่าสงสาร ถ้าแม่ส่งเขาไปเกิดให้ หนูก็น่าสงสาร เขาก็น่าสงสาร
แม่ว่าคืนนี้เจ้าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนหรอก นั่งขอขมากรรมเขา ให้เขาเห็นใจ ถ้าคืนนี้เจ้าทำผ่าน พรุ่งนี้แม่จะเอาดวงวิญญาณไปเกิดใหม่ แต่เจ้าทำไม่ผ่าน ตอนนี้เจ้าทำไม่ผ่าน เด็กไม่เห็นใจ เพราะเจ้าเห็นแก่ตัว เด็กไม่เห็นใจ
ถ้าแม่เอาดวงวิญญาณ ถ้าแม่เอาดวงวิญญาณที่มันมาเข้าร่างหนู ดวงวิญญาณที่มันมาเข้าร่างหนู มันมา อะไร
ดวงวิญญาณอะไรอีกล่ะ เข้าร่าง
เจ้ากรรมนายเวรของหนู หนูอยากให้พระแม่เอาออกให้มีไหม หนูตอนยังเด็ก มันเป็นไอร้อนๆเข้าตัวหนู ดวงวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงเวรทวงกรรมกับหนู พระแม่ลอง พระแม่เอาออกให้หนูหน่อย
แม่ว่าไม่ได้มีอะไรมาเข้าหนูหรอก มีแต่บาป มีแต่บาป
หนูว่าถ้าเขาออกจากตัวหนู จิตใจของหนูมันจะไม่ตึ๊บ
ขนาดแม่ให้เจ้าขอขมาลูกเจ้า เจ้ายังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคืนนี้เจ้าห้ามนอน
ค่ะหนูจะไม่นอน
เจ้าจะนั่ง ขอขมาจากกรรมลูกเจ้าจนถึงเช้าพรุ่งนี้แม่ถึงจะช่วย
ค่ะ หนูจะไม่นอน
ถ้าเจ้าทำไม่ได้แม่จะไม่ช่วยเจ้า เพราะถือว่าจิตสำนึกของเจ้าไม่ได้ แม่จะบอกว่าถ้าแม่ช่วยเจ้าไม่ได้เจ้าไม่ต้องวิ่งแล่ไปหาใครเพราะเจ้าจะถูกหลอก คนจะหลอกเจ้าง่ายที่สุด
ค่ะแม่หนูอยากถอนคำสาปหนูที่ผ่านมาหนูสาปคนเยอะ หนูอยากถอนคำสาปคำแช่งที่หนูเคยสาปเคยแช่งคนอื่นไว้ ค่ะแม่หนูอยากถอน
เอาเจ้าทำบาปอะไรมั่งเอาสารภาพออกมาตอนนี้ หนึ่ง พ่อแม่เจ้าทำอะไรพ่อแม่เจ้าบ้าง เล่ามา
หนู
เคยทำอะไรพ่อแม่บ้าง
เพีย งผา เพียงผา
เรื่องมีดใส่
ไม่ใช่เพียงผา กระถัง เพียงพากระถังน้ำใส่แม่
แล้วโดนแม่ไหม
ด่าแม่
ด่าแม่ด้วย
แล้วก็ด่าพ่อด้วย
ด่าพ่อด้วย เฟี้ยงข้าวของใส่
ด่าพ่อด้วยแล้วก็ด่าแม่ด้วย
ด่าพ่อด่าแม่เจริญ นะเจริญ นะ ข้อที่สอง ทำแท้งไปกี่คน
คนหนึ่ง
หนึ่งคนแล้วตอนนี้มีลูกไหม
มีลูก
มีลูก แล้วลูกดีกับเจ้าไหมพูดรู้เรื่องไหมมันรักเจ้าไหม
ลูกหนูก็รักค่ะ รักหนู แล้วก็ รักหนูแล้วก็ รักหนูก็เป็นห่วงหนูอยู่เป็นห่วงหนูอยู่ แต่ว่าบางทีก็เขาโกรธเขาก็จะโกรธจัดใส่หนูบางที
มีเรื่องทำแท้ง สาม เรื่องอะไรอีก สาปแช่งคน
หนู แม่ย่าหนูก็แม่ย่าหนูเป็นแม่พ่อหนูหนูก็ด่าหนูก็พูด หนูก็ทำไม่ดีใส่
ด่าย่าอีก
แล้วก็ คนอื่นหนูก็สาปแช่ง
อืม คนรู้จักคนอื่นก็สาปแช่งอีก
คนอื่น
เอาวันนี้เจ้าสารภาพบาปให้หมด ถ้าเจ้าสารภาพบาปไม่หมดแม่จะไม่ช่วยอะไรเจ้าสักเรื่อง
ค่ะ
สารภาพมา
พระหนูก็ด่า
ด่าพระ
ค่ะ พระหนูก็ด่าพระยายุมหนูก็ด่าหนูก็พูดแข็งใส่ พระยายุมหนูก็ด่าพระหนูก็ด่า ครูบาอาจารย์ หนูก็ด่า
เออ ครูบาอาจารย์ก็ด่า แล้วมีอะไรอีก ลักเล็กขโมยน้อยมีไหม
ลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่นไม่มี ครูบาอาจารย์หนูก็ด่า แม้แต่ ครูบาอาจารย์หนูก็ด่า เทพดาหนูก็ด่า
เทวดาเทพเทวดาเจ้าก็ด่า เขาไปทำอะไรให้เจ้าเจ้าถึงไปด่า
เทพดาแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็ พระยายุมหนูก็ว่า หนูว่า หนูสาปแช่ง
ถามว่าถ้าแม่ช่วยเจ้า แล้วเจ้าก็ยังไม่เป็นคนดีแม่จะช่วยเจ้าเพื่อ
หนูสาปแช่งเพราะหนู รักอาจารย์อำหนูรักอาจารย์อำอาจารย์อำเขาไม่รักหนู หนูรักเขาเพราะหนูต้องการเงินเพราะหนูต้องการความมั่งคั่ง หนูต้องการความมั่งคั่งหนูก็ แช่งเขาแล้วก็พญายุมหนูก็ว่าไปทั่ว ครูบาอาจารย์หนูก็ว่าไปทั่ว เทพดาหนูก็ว่า
แล้วอย่างนี้เจ้าจะหาความเจริญได้อย่างไร
หนูสาปแช่งเขาหนูสาปแช่งเขาหนูโกรธเขากิ้วกาดมาก หนูคิดไปตอนไหน ตอนที่หนูสาปแช่ง สาปแช่งพวกครูบาอาจารย์ ด่า เกรี้ยวกราดใส่พวกครูบาอาจารย์ พวกพญายม แล้วก็พวกอาจารย์ พวกครูบาอาจารย์ เทพดา หนูคิดมาตอนไหน หนูกลัว หนูกลัวที่หนูเกรี้ยวกราดใส่เขา กลัวตอนที่หนูเกรี้ยวกราดใส่เขา หนูสาปแช่งเขาด้วย
พระสงฆ์สวัสดีลูก
แล้วก็คนอื่น
พวกหนูได้ยินเสียงเขาเหรอลูก หนูได้ยินเสียงเขาไหมที่เขาพูด ได้ยินเนาะ
แล้วก็คนอื่นหนูก็สาปแช่ง
สาปแช่งเขาไปหมด
สาปแช่งไปหมด สาปแช่ง
แล้วมึงมานี่มึงจะมาแช่งกูไหมเนี่ย
ไม่แช่ง
แล้วทำไมมึงต้องมายกเว้นกูล่ะ ฮะ มึงแช่งเขาไปทั่วเนี่ย
หนูอยากถอนคำสาปแช่ง
อยากถอนคำสาป
ค่ะ หนูกลัว
มึงก็ตบปากตัวเองไงเยอะๆ นั่งตบทั้งคืนเนี่ย เดี๋ยวกูจะถอนให้
หนูกลัว
เพราะปากมึงไม่ดี คืนนี้มึงนั่งขอขมากรรมลูกมึงแล้วมึงตบปากมึงทั้งคืนนะ แล้วกูจะถอนคำสาปแช่งให้ ไม่งั้นกรรมมึงไม่หลุด มึงกลับไปมึงก็แย่ ไม่มีใครรับเข้าทำงาน จะบอกให้ เพราะอะไร กรรมเยอะ มึงทำได้ไหม